โอเค สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะเข้าสู่การไลฟ์สดเพื่อจะได้ส่งข่าวมาให้ทุกท่านได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้ดูพร้อมกัน อ่า และวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะคะ วันนี้เราจะดูข่าวพร้อมกันว่ามีอะไรบ้างที่เกิดขึ้น อาจจะได้สรุปมาให้ทุกท่านดูโดยภาพรวมของเศรษฐกิจโลกกับ การที่ตลาดพันธุนวันในยังยังไงวันนี้นะคะ โอเค หากทุกท่านได้สนใจในข่าวหรือว่าได้สนใจใน ในการที่จะได้ฟังข่าวหรือว่าได้ได้การสรุปทุกวัน เราสามารถที่จะกดไลค์หรือว่ากด subscribe ได้นะคะ เพื่อจะได้มีการแจ้งเตือนในทุกวัน อาจจะมีการมาสรุปข่าวแล้วก็ได้ ส่งข่าวมาให้ทุกท่านได้ได้ดูนะคะ โอเคเลย ก่อนอื่นเราจะไปดูว่า โอเค ขออภัยค่ะ ก่อนเดินก่อนอื่นเราจะได้ดู heatmap ก่อนว่าเมื่อวานมีโดยการปิดตลาดเป็นยังไงบ้าง เนื่องจากว่าเป็นการที่เมื่อวานที่เราจะได้ ได้ฟังคร่าวๆว่าทำค่อนข้างจะถอย เพราะฉะนั้นในการ ภาษีต่อกับจีน เพราะฉะนั้นตลาดก็ค่อนข้างที่จะกลับมา ที่จะดีขึ้นในการ หันมาซื้อของหุ้นเทคโนโลยีหรือว่าซื้อหุ้นของตลาดต่างๆ โดยจากนั้นก็เป็นการที่ตกราคาของทองคำ เดี๋ยวเราจะได้ไปดูราคาของทองคำด้วยเช่นเดียวกันณวันนี้ เพราะฉะนั้น เมื่อวานที่จะเป็นการที่ ตลาดก็เกิดขึ้นมาโดยการที่ก็น่ากังวลอยู่เช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากว่าทำเริ่มที่จะถอยกับการภาษีของของจีน โดยรวมก็ยังไม่มีอะไรแน่นอนที่จะได้ การแจ้งหรือว่าเป็นการตัดสินใจยังไง เพราะฉะนั้น เราก็ยังต้องคงข้อระวังหรือว่าพิจารณาให้ถูกต้องในการที่ลงทุนหรือว่าโดยรวมเพื่อจะวิเคราะห์ตลาดณช่วงนี้นะคะ Heatmap ของเราเมื่อวานก็ส่งให้เราเห็นว่า Microsoft หรือว่าในกลุ่มหุ้นของเทคโนโลยีก็เป็นการพุ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ Microsoft ก็เป็นการพุ่งขึ้น สองจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ไม่ก็เป็นการเพิ่มขึ้นของ Apple นะคะที่เป็น สองจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่ม Consumer แล้วก็หุ้นที่เราค่อนข้างที่จะน่าสนใจตอนนี้ก็คือของกลุ่ม Nvidia ก็เป็นการพุ่งขึ้น สามจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ และในกลุ่มของ Communication นะคะที่เป็น ที่เป็นเด่นๆก็เป็น Google กับ Meta ก็เป็นการพุ่งสีเขียวเช่นเดียวกันนะคะ Google ก็พุ่ง สองจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กับ Meta ก็ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นการพุ่งที่ค่อนข้างจะแรงอยู่เช่นเดียวกัน แล้วก็จะดูว่าหุ้นของ Tesla เมื่อวานก็เป็นการพุ่งขึ้น ห้าจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถึงแม้ว่า ไม่ว่าการที่รายงานรายได้ที่ตกลงแต่ว่าหุ้นก็ยังพุ่งขึ้น เนื่องจากว่ามีข่าวหรือว่ามีการสินค้าใหม่ๆกำลังที่จะเป็นการเทสกับ รถที่ขับเองนะคะ เพราะฉะนั้นตลาดก็เริ่มที่จะหวังในกลุ่มสินค้านั้นๆ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้หุ้นของ Tesla เป็นการพุ่งขึ้น โดยเฉพาะที่เป็น เลขที่เป็น ห้าจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ให้เราเห็นชัดเจน โดยรวมก็ไม่มีอะไรที่ตกที่ลงมากเมื่อวานนะคะ ไม่เหมือนที่ภาพของสัปดาห์ที่แล้วที่จะเป็นส่วนใหญ่ที่จะเป็นแดง โดยรวมแล้วก็ตลาดที่ณตอนนี้ก็มีหวังว่าจะดีขึ้น แต่ก็ยังไม่มีอะไรที่แน่นอน เนื่องจากว่ายังไม่มีการ ตกตกลงล่าสุดกับภาษีของจีนนะคะ โอเค เราจะได้ไปดูต่อว่าเมื่อวานหรือว่าวันนี้จะมีข่าวอะไรใหม่ๆนะคะ โดยรวมก็ภาพรวมตลาดการเงินของโลกเมื่อวานมีอะไรบ้าง เมื่อวานเราจะเห็นว่าดัชนีของหุ้นสหรัฐนะคะ และก็ยุโรปปรับตัวขึ้น ที่เป็นกลุ่มของ ยู เอส ห้าร้อย เพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ ยู เอส หนึ่งร้อย ก็เพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ จี อี สี่สิบ ก็เป็นการแตะระดับสูงสุดตั้งแต่วันที่ สาม เมษายนถึงวันนี้นะคะ ก็เป็นการที่ข่าวที่ดีขึ้น โอเคค่ะ โอเค เอ่อ ตอนนี้นะ ตอนนี้ก็เป็นข่าวที่น่าสำคัญสำหรับที่เป็นสหรัฐกับจีนนะคะ ยังไม่ตกลงการภาษี แต่ว่าโดยรวมก็ทรัมป์ก็จะถอยลง แล้วก็ลดโทนหน่อยนึง เอ่อ ทำให้ภาพตลาดมันค่อนข้างที่จะดีขึ้น อ่า มันก็ทำให้ตลาดก็ลดความเครียดอยู่เช่นเดียวกันนะคะ เขาเสนอว่าลดภาษีประมาณ ห้าสิบ หรือว่า สี่สิบ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการภาษีนำเข้า แต่ยัง ยังอยู่ในช่วงระหว่างเจรจาเจรจากัน เพราะฉะนั้นยังไม่มีอะไรชัดเจน ต้องรอข่าวดูเพิ่มเติมว่าจะมีการตกลงอะไรอีกไหมในการเจรจา ที่จะถึงนะคะ แล้วก็อัตราใหม่ภาษี อัตราภาษีใหม่นี่สินค้าสำคัญ ก็จะเป็นเหมือนเดิมที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนสินค้าทั่วไปก็เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยรวมว่าเขาก็ยัง หวังว่าจะต้องมีการเจรจาชัดเจนว่ามีการลดการเพิ่มอะไรไหมสำหรับสินค้านำเข้าส่งออกต่างๆ อันนี้ก็ต้องรอดูข่าวอีกพร้อมกันนะคะ อันนี้ก็ต้องดูต่อว่าทรัมป์ก็เป็นการที่ นโยบายการเงินของเขาก็ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจน แต่ว่าโดยรวมเราเห็นว่าการลดนะคะ ลดความกังวล ความกังวลนะคะ เนื่องจากว่าทรัมป์ไม่ต้องการ ปลดพาวเวลอีกครั้งอีกต่อไป เขาบอกว่าเขาไม่มี เขายืนยันว่าไม่มีการที่จะต้องการให้พาวเวลออก แต่ว่าโดยรวมก็ ยังเห็นว่ามีการที่ตึงเครียดอยู่นะตอนนี้ มันก็ทำให้มีผลกระทบนะคะ ดอลลาร์ก็เป็นการแข็งค่า ที่เป็นคู่เงินของยูโร ยู เอส ดี นะคะ ก็ร่วงต่ำกว่า หนึ่งจุดหนึ่งสามห้าศูนย์ นะคะ อันนี้ก็ ก็ต้องเป็นข่าวที่น่ากังวลอยู่เช่นเดียวกัน อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นความอิสระนะคะ ข่าวลือที่ก่อนหน้าสร้างความตื่นตระหนก อ่า ที่เราเป็นนักลงทุนหรือว่าเป็นนักวิเคราะห์ข่าวหรือว่าเป็นการดูตลาด ณ ตอนนี้เราก็ต้องเป็นการคนที่ต้องดูข่าวที่ชัดเจนข่าวที่จริง เอ่อ เพราะว่าจะมีข่าวลือที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆทุกวันทำให้เรากังวลใจนะคะ เอ่อ เราจะไปดูว่าราคาของทองคำและน้ำมันเมื่อวานมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม โดยที่เห็นจากเมื่อวานนะคะ ทองคำก็เคยแตะที่จุดสูงสุดว่าประมาณ สูงสุดเป็น สามพันห้าร้อย เป็น สามพันห้าร้อย ดอลลาร์ แต่ว่าก็เป็นการตกนะคะ เนื่องจากว่าตลาดที่กลับมาซื้อหุ้น เพราะฉะนั้นราคาทองคำก็ตกมาเป็น สามพัน ฝ่าย ฝ่ายขายก็ตอน ตอนนี้ก็เป็นอยู่การที่ กำลังชนะอยู่เป็น สามร้อย สามพันสามร้อย อันนี้ก็เป็น ช่วงที่น่าสำคัญนะคะต่อทองคำเพราะฉะนั้นแต่ว่าณเช้าวันนี้ก็เป็นช่วงไซด์เวย์อยู่เดี๋ยวเราก็จะได้ไปดูฉากข่าวจากที่ของเป็น ทองคำนะคะ สำหรับน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ ก็ ราคาที่สูงสุดสัปดาห์สามสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะเป็น หกสิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรล แต่ เมื่อวานก็เป็นการร่วงนะคะเป็นการร่วงที่เป็น สองจุดสอง เหลือแต่เหลือแค่ หกสิบสอง ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะอันนี้ก็เป็นการราคาการตกราคาของน้ำมัน อยู่นะเมื่อวาน โอเคเราจะไปดูต่อว่ามีข่าวของ โอเปก ด้วยนะคะที่ โอเปก และก็ตลาดน้ำมันของเขาเมื่อวานที่ ในการรายงานก็เห็นว่า เมษายนนี้เราก็เพิ่มการผลิตเป็น หนึ่งพัน หนึ่งแสนสาม สามหมื่นแปดพัน บาร์เรลต่อวันแต่โดยรวมก็เขาก็หวังว่าในเดือนของพฤษภาคมหรือว่ามิถุนายนก็เป็นการเพิ่มขึ้น เช่นเป็น พฤษภาคมก็ต้องเพิ่มการผลิตเป็น สี่แสน สี่แสนกว่านะคะบาร์เรลต่อวันหรือว่าเมษมีนามิถุนายนก็ ต้องเพิ่มอยู่เช่นเดียวกัน เขาบอกว่าสมาชิกของบางประเทศต้องการเพิ่มการผลิตต่อ เพราะฉะนั้นน้ำมันก็ยังเป็นสิ่งที่ ก็เป็นสินค้าโภคภัณฑ์ที่น่าสนใจอยู่ณช่วงนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการปรับราคาลดหรือว่า จะมีการ ข่าวใหม่ๆขึ้นมาแต่โดยรวมก็น้ำมันก็ยังเป็นที่ที่ทุกทุกประเทศต้องการอยู่ณตอนนี้ ทีนี้เราจะไปดูต่อว่าที่เป็นรายงานของ พี เอ็ม ไอ เมื่อวานมีอะไรบ้าง ทีนี้ดัชนีของเศรษฐกิจนะคะยุโรปและก็สหรัฐก็เป็นการที่ได้ได้เห็นภาพนะคะผ่านรายงานของ พี เอ็ม ไอ เมื่อวาน โดยรวมแล้วก็ พี เอ็ม ไอ นะคะภาพการผลิตที่ของสหรัฐเพิ่มขึ้นเป็น ห้าจุดห้าสิบ ห้าสิบจุดเจ็ด จุดนะคะขณะที่ยุโรปก็ส่วนใหญ่ก็ต่ำกว่า ห้าสิบ อันนี้เราก็จะเห็นว่าในอันสีแดงก็จะเป็นดัชนีของภาพการผลิต แล้วก็ ที่เป็น พี เอ็ม ไอ ที่เป็นสีแดงที่ แดง แดงลึกนะคะแดงลึกก็เป็น พี เอ็ม ไอ ที่ภาพการผลิตแดง แดงเฉยๆก็เป็นการภาพการบริการส่วนใหญ่ก็เป็นการที่อยู่คู่กันนะคะแต่ว่าโดยรวมที่เป็นสหรัฐก็เป็นการที่มากกว่า ห้า ห้าสิบ ห้าสิบ จุดนะคะ อ่าอย่างอื่นก็เป็นเยอรมนีหรือว่าฝรั่งเศสยุโรปโซนก็ต่ำกว่า ห้าสิบ อ่าอันนี้ก็เป็นที่รายงานของ พี เอ็ม ไอ ที่ได้มาจากเมื่อวานนะคะ และบริษัทอื่นๆนะคะ เมื่อวาน Tesla ก็ได้รายงาน รายได้ลดก็เป็นการ ลดนะคะ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้กำไร ลดก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หุ้นก็เพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าตอนต้นที่ก็เคยบอกว่า เทสลากำลังมีสินค้าที่เป็นสินค้าใหม่แล้วก็ดึงดูดตลาด เพราะฉะนั้นก็เป็นความหวังต่อ นักลงทุนเช่นเดียวกัน แล้วส่งผลต่อหุ้นของ Tesla ก็เป็นการเพิ่มพุ่งขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ข่าวของ บริษัท Boeing นะคะ Boeing รายได้ก็เพิ่ม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ขาดทุนลดลงเหลือ สามสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ แล้วก็ของสำหรับ Philip Morris นะคะที่เป็น อี พี เอส ที่เป็น หนึ่งจุดหกเก้า ดอลลาร์ อันนี้ก็เป็นการพุ่งขึ้น ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ รายได้ของเขาก็เป็น หน้าตอนนี้จะเป็น เก้าจุดสาม พันล้านดอลลาร์นะคะ แล้วก็ตลาดของคริปโตนะคะ ที่เป็น Currency นะคะ ที่เป็น Bitcoin ก็ราคาตอนนี้ก็เป็น เก้าหมื่นสามพันห้าร้อย ดอลลาร์ ที่ Ethereum ที่เพิ่ม สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นสำหรับข่าวอื่นๆ ที่ของบริษัท ใหญ่โตนะคะ แล้วก็เศรษฐกิจอื่นๆจะมีข่าว ว่าจะ เป็นการที่ของโปแลนด์นะคะ เขาก็บอกว่ายอดขายผลิตเพิ่มก็เป็น หกจุด ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ขออภัยค่ะ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าการคาดที่เป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนั้นก็เป็นสหรัฐอาณาจักรเขาก็เน้นย้ำว่าจะไม่ลดมาตรฐานอาหารเพื่อข้อตกลงการค้ากับสหรัฐค่ะ แล้วก็ ลาการ์ดเขาก็ก็บอกว่าภาษีที่มีแนวโน้มที่ลดเงินเฟ้อมากกว่าสร้างสร้างเงินเฟ้อนะคะ ก็ส่งผลต่อภาพรวมของตลาดที่เห็นว่าจะมีการที่ค่อนข้างที่จะดีขึ้น เพราะว่าในสิ่งที่โดยรวมก็เห็นว่าตลาดกำลังที่จะดีขึ้น ส่งผลให้ให้เงินเฟ้อก็จะมีการลดลดลงไม่ใช่ที่จะเพิ่มขึ้นนะคะ โอเคค่ะ มีคำถามอะไรไหม ตลาดนี้เขียน G เขียน C มา ใช่ค่ะ ช่วงนี้ตลาดค่อนข้างที่จะกำลังดีขึ้น เพราะฉะนั้น ก็มีความหวังต่อหุ้นของตลาด เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปเราก็จะเห็นดูจากข่าว ก่อนอื่นเราก็จะจะบอกว่าจะให้ทุกท่านดูว่าใน เอ็กซ์ ที พี ของเรานะคะ สามารถดูข่าวในช่อง Forex ได้เลย เราก็จะดูว่ามีการข่าวอะไรใหม่ๆ ไหม แล้วก็อาจจะได้อัปเดตข่าวมาให้ทุกท่านได้ดูนะคะ ทุกวันแล้วก็อยู่ในทุกช่วง หากว่ามีการอะไรอัปเดตเพิ่มเติมจะได้แจ้งเตือนทุกท่านนะคะ โอเค จากทองณตอนนี้นะคะ ณตอนนี้ทองก็ หลังจากการลดอยู่ในช่วงเวลา เอช หนึ่ง ณตอนนี้ก็อยู่ในช่วงไซด์เวย์ ที่เป็น สามพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ อันนี้ก็เป็นราคาทองคำที่ค่อนข้างที่จะตก แต่ว่าอยู่ในช่วงที่นักลงทุนค่อนข้างที่จะต้อง ระมัดระวังตัวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เราจะดูว่าทองคำของที่ไทยจะมีอะไรบ้าง วันนี้ลองทำราคาทองคำมีการปรับตัวตอนนี้ก็จะเป็นครั้งที่แปดแล้ว ทองคำแท่งก็จะเป็นราคา ห้าหมื่นสอง ห้าหมื่นสองพันแปดร้อย ราคารับซื้อนะคะ แต่ว่าราคาขายออกก็จะเป็น ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย แต่ว่าราคาทองคำที่เป็นแปรรูปก็จะเป็นราคารับซื้อก็ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ราคาขายออกตอนนี้ก็จะเป็น สามพัน อ่า ห้าหมื่นสามพัน ขออภัยค่ะ ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ก็เป็นการราคา ราคาทองคำที่ไทยของเราก็ตกอยู่เช่นเดียวกัน นะคะ โอเค ก็กลับมาดูว่าข่าวของวันนี้ปฏิทินมีอะไรบ้าง ปฏิทินเศรษฐกิจ โอเค วันนี้ตอนหนึ่งทุ่มนะคะ ตอนหนึ่งทุ่มสามสิบก็จะมีรายงานหรือว่ายอดสั่งซื้อสินค้า คงทนจาก สหรัฐนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง แล้วก็มี ดูก่อนว่ามียอดนะคะ วันนี้เราจะมียอดขายบ้านมือสองมีนาคม หรือว่าการขอรับสวัสดิการการว่างงานในของสัปดาห์ด้วยกัน อันนี้เป็นข้อมูลที่ไม่ ค่อนข้างที่จะไม่ สำคัญมากณวันนี้ แต่โดยรวมก็ต้องรอว่ามีการเจรจาหรือว่ามีการตัดสินใจใหม่ๆสำหรับภาษีของจีนไหมนะคะ จะมีปัญหานะคะ ไอ เอฟ โอ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ หากว่าวันนี้มีข่าวอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามี การที่จะอัปเดตข่าวขึ้นมา เราก็จะได้สรุปมาให้ทุกท่านได้ดูอีกครั้งหนึ่งณวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ